Be the song on the radio. I be the reason that you tell them boys no, don't you know? Tell everyone that be true. And you might even believe it too. But darling.
น้องปาวลิศนะครับโคมุกนะครับหรือน้องเปียนะเก๋ากึกซาลูนส่งเข้าประกวดครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับสำหรับคาวบอยหนุ่มคนแรกนะ
นี่คือสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งค่ะ
มาด้วยความมาดมั่น ครับนี่นะฮะดูสไตล์ครับ
มา จะหล่อจะเท่ขนาดไหน
นี่นะขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะของน้องคงสันคงคอนนะครับร้านบางลำพูส่งเข้าประกวดน้องออฟครับอ๋อหมายเลขสามครับหมายเลขสามเชิญครับ
ดูลีลาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับหมายเลขสามค่ะ มาในมาดเข้มข้น
แหมคนนี้เนี่ยมาด เอาโหสุดยอดเลยนะ สไตล์ อ๋อสุดยอดเลยนะ
ดอกไม้ให้เชียร์เลยค่ะ
ครับใครอยากใครถูกใจคาวบอยคนไหนเอาดอกไม้นะครับ
ค่ะ
น้องอิสลาเปรมเกิดนะครับหรือน้องปิ้นนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดครับแน่โอ้โหคาวบอยแต่ละคน
ขณะนี้หมายเลขสี่ค่ะ
ครับดูสไตล์แต่ละนะครับ น้องวุฒิพงศ์คุณอาสานะครับบริษัท ที เค เค พิษณุโลกส่งเข้าประกวดครับไหน ที เค อยู่ไหนครับกองเชียร์อยู่สมาคมชมรมอู่พิษณุโลกนะฮะน้องโนนะครับนะนี่คือน้องโนนะครับสมาคมอู่พิษณุโลกส่งเข้าประกวด
โอ้โห เล็งที่หัวใจใครคะ
นี่สุดยอดเลยอาจารย์แต่ละคนนะฮะโอ้ครับ สโมสรโรตารี่พิษณุโลกส่งเข้าประกวดสโมสรโรตารี่อยู่ไหนครับทักทายกันหน่อย นะฮะ ลำดับต่อไปนะครับหมายเลขแปดนะฮะ ครับน้องเต้ยนะครับน้องเต้ยนะฮะก็
พี่คนไหนปรบมือดังๆเลยค่ะหลานๆชอบพี่คนไหนปรบมือดังๆเลยค่ะ
ครับลำดับต่อไปหมายเลขเก้านะครับน้องนักกรนาควัฒนากนกนะครับหรือน้องบาสนะครับร้านมือสองต่อไปหมายเลขสิบนะครับ
หน้านอน
น้องอภิรักษ์นะครับโกธินะครับการไฟฟ้าร่วมกับเฟิร์สโมเดิร์นนะครับส่งเข้าประกวดนะน้องรักนะฮะหรือเรียกว่าน้องรักก็ได้นะครับ
ต้อนรับหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับน้องชัยชัยฤทธิ์นะครับปัญญาพวนนะครับน้องแบงค์นะเฮียแดงส่งเข้าประกวดเฮียแดงอยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยเฮียแดง โอ้โห
มีกองเชียร์เชียร์กันเป็นพิเศษครับต้อนรับหมายเลขสิบสอง
มากันเป็นคันรถเลยนะ ลำดับต่อไปนะ น้องพุทธิวุฒินะสุขเทศนะครับหรือน้องเจนะครับสมุนไพรชานินะฮะส่งเข้าประกวดครับ นะโอ้แต่ละคนนะครับน้องสมเกียรติบุราลักษ์นะครับน้องเบสนะครับเฮียแดงส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะเฮียแดง ครับแหมดูสไตล์แต่ละคนนะต้อนรับขึ้นมา
ขอต้อนรับหมายเลขสิบสี่ค่ะ
หมายเลขสิบสี่น้องอนุพลวงคำจันทร์นะครับหรือน้องพลนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับมนเรศวรอยู่ไหนขอเสียงหน่อยมนเรศวร อ่ากองเชียร์ยังเงียบ
หมายเลขสิบห้า
หมายเลขสิบห้านะครับน้องวันเฉลิมนะครับอยู่ทิพย์นะครับอฟอร์ไดคอสเลชั่นนะครับหรือน้องอานะครับส่งเข้าประกวดเข้ามานะครับ
ยินดีต้อนรับหมายเลขสิบหกค่ะ
แล้ว หมายเลขสิบหกนะครับน้องภาคภูมิ นะครับเมืองชื่นนะครับ หรือน้องภูมินะมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดครับ ลำดับต่อไปคือน้องหมายเลขสิบเจ็ดนะครับน้องกิติพลนะครับกิติพงศ์นะฮะจิตตางกูลนะครับน้องเจเพยแดนส่งเข้าประกวดครับ มาดูลำดับต่อไปนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับน้องนนทพันธ์จัน จันวิทย์นะครับ ร้านเพิ่มรักนะครับ The Wedding Plaza ส่งเข้าประกวดนะครับชื่อเล่นน้องโก้นะครับคนนี้นะครับและน้องหมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้าน้องภาคภูมินะครับพางเผานะครับออกมาทุกปีนะน้องโบอิงนะ แล้วก็ น้องคนสุดท้ายนะครับน้องสัตวัฒน์สมบูรณ์ครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับน้องเบลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ชมหน้าตาน้องๆนะครับ ทั้งสิบเก้าท่านนะฮะตอนนี้คณะกรรมการก็เริ่มพิจารณาตัดสินนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเนื่องจากท่านกรรมการ ลายตากับความ
ปีนะ
กรุณากรุณาเดินชมตัวด้วยค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
ช่วงนี้นะใครชอบใครสนใจถูกใจใครก็เอาดอกไม้มาให้กำลังใจน้องๆนะหนุ่มหล่อนะคาวบอยนะวันนี้นะครับเพราะว่ารางวัลมหาชน
มองบุคลิกภาพน้องๆไม่ชัดดังนั้นขออนุญาตให้น้องแต่ละหมายเลขเริ่มจากหมายเลขยี่สิบค่ะ น้องใช้เดินแล้วก็กลับมาค่ะ
ครับเดินแล้วกลับที่เก่าเดินโชว์ตัวนะฮะโค้ชให้กรรมการดูนะครับ
ค่ะ นี่คือหมายเลขยี่สิบค่ะ
ดูบุคลิกการเดินของน้องอีกครั้งหนึ่งนะเพราะเรามีคะแนนให้ยี่สิบห้าคะแนนนะครับน้องเดินตรงไหนใครถูกใจเอาดอกไม้มามอบให้นะครับเพื่อเป็นรางวัลน้ำใจกันนะครับ
ขณะนี้เบื้องหน้าท่านคือน้องหมายเลขยี่สิบสุภาพบุรุษรูปหล่อ
นี่ หมายเลข ครับน้องเบลนะฮะจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับ
ยินดีค่ะขณะนี้น้องเบลหมายเลขยี่สิบได้ปรากฏโฉมต่อไปเชิญน้องหมายเลขสิบเก้าค่ะ
อ่ะ หมายเลขสิบเก้านะครับน้องโบอิงนะโชว์ตัวนะน้องโบอิงนะครับแน่นะดูนะครับ รูปพรรณสันฐานบุคลิกนะกรรมการได้พิจารณากันนะครับในช่วงนี้นะครับ นี่ปรบมือให้น้องโบอิงหน่อยครับ
มีอ c เซสซอรี่มามากมายเลย
ส่วนประกอบครบถ้วนนะไม่ว่าอาวุธเครื่องแต่งกายชุดนะฮะ ใครจะชุดเหมือนคาวบอยก็ต้องให้
ใช่ค่ะ
ชาวคาวบอยเดี๋ยวเขาตัดสินนะครับ
เดี๋ยวพี่ๆคาวบอยจะเป็นกรรมการมอบตำแหน่ง
ครับ
เครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะกับหมายเลขสิบเก้านี่คือน้องหมายเลขสิบเก้าใช่หมายเลขสิบแปดค่ะ
หมายเลขส่งเข้าประกวดครับปรบมือให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ หมายเลขสิบแปดนะฮะ
ประทับใจน้องท่านใดหนุ่มหล่อท่านใดดอกไม้ด้านซ้ายมือค่ะเพียงดอกละยี่สิบบาท
ใช่ครับถูกใจเห็นบุคลิกน้องเขาดีหน้าตาเขาดีเป็นกำลังใจด้วยดอกไม้ได้เลยนะครับรายได้อย่างที่บอกนะครับเพื่อการกุศลส่วนหนึ่งนะครับลำดับต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ
เชิญหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
น้องเจนะเฮยแดนส่งเข้าประกวดนะเฮยแดนนะครับ แน่
โอ้โหมีปืนยาวมาด้วย
แน่นะครับ ครับแล้วก็จ่อไปที่นะเฮยแดนด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> ครับน้องเจนะครับ
ยินดีค่ะสามารถมอบดอกไม้ได้ในช่วงเวลาขณะนี้ได้ค่ะ
ครับอยากจะมอบดอกไม้ให้ใครมอบได้เลยนะเดี๋ยวกรรมการจากมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับ เดินให้ทั่วเวทีนะครับ กรรมการจะได้ดูบุคลิกของน้องได้อย่างทั่วทั่วนะครับแล้วจะได้คะแนนในส่วนยี่สิบห้าคะแนนตรงนี้นะครับ ครับน้องภูมินะครับน้องภูมิ
ดอกไม้ในมือท่านสามารถมอบให้กับสุภาพบุรุษ
ตรวจนะครับ The Fourth นะ Decoration นะครับน้องอานะครับน้องอานะครับ ครับถูกใจใครนะครับ เราถูกใจใครอยากให้เขาได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันด้วยดอกไม้เพียงดอกละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ขอบคุณหมายเลขสิบห้าค่ะเรียนเชิญหมายเลขสิบสี่ค่ะ
หมายเลขสิบสี่น้องพลนะครับมนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ นะอันนี้น้องพลนะครับวันนี้ก็มาจากหลากหลายนะหน่วยงานหลากหลายสถาบันเลยทีเดียวนะครับเป็นสปอนเซอร์ส่งกันประกวดเข้ามานะครับในงานนะครับสองแควคาวบอยอินเดียนแกนเฟสติวัล สองพันสิบเอ็ด ในค่ำคืนนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับอาจารย์ครับโมเดิร์นนะส่งเข้าประกวดนะครับ
ดอกไม้มาแล้วจะมอบให้ใครเอ่ยเรียนเชิญค่ะดอกไม้มอบได้
อยากมอบให้ใครมอบได้เลยนะถูกใจใครเอามาว่าแต่งกายได้สไตล์คาวบอยมากที่สุดนั้นได้แก่น้องหมายเลข หมายเลข สิบเก้านะครับน้องโบอิ้งนะครับขอเชิญท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวมอบนะเงินรางวัล
หมายเลขสิบเก้าค่ะ เชิญค่ะ
สองพัน บาทนะครับให้กับน้องโบอิ้งนะฮะ ซึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะรอลุ้นรางวัลอื่นต่อไปได้อีกนะครับ
เป็นรางวัลแรกที่มอบให้กับการแต่งกายเครื่องแต่งกายคาวบอยที่สมบูรณ์แบบ
ครับนี่คือการแต่งกายคาวบอยไม่ว่าเขาบอกว่าไม่ว่า main หลักๆหรืออ c เซสซอรี่ส่วนประกอบน้องเขาได้ครบถ้วนเลยผู้ที่รับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับถ้วยรางวัลพร้อมเงิน สองพัน บาทนะครับได้แก่ น้องหมายเลข หมายเลขอะไรครับหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหมายเลขแปดครับหมายเลขแปดนะครับขอเชิญนะ คุณกิตพลเดชวิสัยนะครับสื่อยักษ์ใหญ่กิจโพสนะนายกสมาคมศิลปศาสตร์การพูดพิษณุโลกนะครับเป็นผู้มอบนะครับรางวัลเกียรติยศให้กับน้องๆ
ยินดีด้วยค่ะกับตำแหน่งขวัญใจมหาชนที่
หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้านะครับปรบมือให้หมายเลขเก้านะครับ ขอเชิญเลยนะฮะคุณอัศเดชนะฮะ มอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะและใน
ห้านะครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับหมายเลขห้านะครับน้องเต้ยนะครับ
คุณอัศเดชอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับคุณอัศเดชนะครับมอบรางวัล หนึ่งพัน บาทให้กับน้องที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ เชิญเลยยืมก่อนนะครับเราใช้แบบเวียนได้นะครับและสำหรับน้องที่ได้รับ
ป้ายนี้ค่ะยินดีค่ะ
รางวัลชนะเลิศ สิบแปดครับสิบแปดนะสิบแปด
ยินดีด้วยค่ะ
นะครับน้องโก้นะครับ
โสดและถ้วยรางวัล
ร้านเพิ่มรักนะ The Wedding Plaza นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ แหมนะก็มาลุ้นกันนะฮะลุ้นกัน วันรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง นะครับได้แก่น้องหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับหมายเลขสามครับหมายเลขสามนะน้องออฟนะครับบางลำพูนะครับบาร์นะครับส่งเข้าประกวดนะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับน้องที่เป็นหนุ่ม
เป็น ผู้มอบค่ะยินดีด้วยค่ะ
ครับสำหรับ
อันที่จริงน้องหมายเลขสิบเก้าจะมีถ้วยรางวัลที่ได้รับในเรื่องเครื่องแต่งกายซึ่งฝากพี่ๆไว้
วันนี้น้องได้สองรางวัลเลยนะฮะทั้งเครื่องแต่งกายด้วยแล้วก็รางวัลนะฮะมิสเตอร์คาวบอยด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะหน่วยงานทุกท่านนะฮะที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้ที่ประกวดนะฮะในงานประกวดมิสเตอร์คาวบอยนะขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่าน
อนุญาตท่านคณะกรรมการท่านนายกสมาคมได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
ขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันทั้งนะในการประกวดมิสคาวโกนะครับในวันที่สิบแปดนะฮะวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ
ก็จะเป็นการรวมคนสวยบนเวที
ครับผมครับ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่าน